รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคุยมันทุกเรื่องนะครับช่องห้าเวลานี้เหมือนเดิมนะครับบ่ายโมงยี่สิบห้าครับแม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เราได้ทำความเข้าใจหรือทำความรู้จักกับโรคเบาหวานอย่างถ่องแท้ด้วยภาพกราฟิกสวยๆที่ทำให้คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้เท่าทันในการป้องกันสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นนะคะและเราก็จะได้รู้จักการดูแลสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานไปแล้วรวมทั้งตัวเราหรือผู้ที่เรารักรอบตัวเรานะคะเพื่อให้เราเข้าไปสู่เป็นบุคคลปกติได้เหมือนคนทั่วๆไปค่ะ
ครับ ครับผม ครับ อืม สัปดาห์นี้ก็เช่นเคยครับเรายังเจาะลึกเรื่องเบาหวานเหมือนเดิมครับแม่ขออนุญาตตั้งชื่อหัวข้อว่าเบาหวานไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะครับมันมีตั้งหลายชนิดครับแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มครับแม่ครับ
อืม
ท่าทางน่าจะนานเพราะว่ามีหลายชนิดขออนุญาตคุณผู้ชมพักสักครู่นะครับเพื่อไปชิมชาก่อนสักแป๊บให้คอโล่งๆแล้วจะกลับมาเล่ากันต่อครับ
ได้ ได้ค่ะ เอานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ
ครับ
เบาหวานชนิดที่หนึ่งเกิดจากตับอ่อนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตอินซูลินหรือผลิตแล้วแต่มันไม่พอตั้งแต่เล็กนะคะ
อืม
อาจจะเป็นที่วัยรุ่นหรือตอนเป็นเด็กก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเบาหวานชนิดนี้เราจะต้องพึ่งพาอินซูลินไปตลอดชีวิต มันเกิดขึ้นจากว่าไอ้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไปทำลายเซลล์ที่อยู่ในตับอ่อน
ครับ
ทำให้ตับอ่อนมันอ่อนแอ
อืม
มันก็เลยไม่สามารถจะ
คือตั้งตั้งตั้งแต่เกิดแล้วใช่ไหมครับแม่
ผลิตอินซูลินได้ ส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เกิดหรือเริ่มมาเป็นตอนวัยเด็กมาบ่งชัดได้ตอนวัยเด็กค่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทางที่ดีถ้าใครเป็นเบาหวานชนิดนี้นะคะ ก็ พบคุณหมอดูแลตัวเอง
ครับ
ควบคุมอาหารและออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนนะคะ เพื่อให้เราอยู่ในเกณฑ์ของคนปกติ แต่ไอ้เบาหวานชนิดนี้มันพบได้น้อยมากนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งตกใจ มันพบได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองค่ะ คือพบได้น้อยมากนะคะ
ครับครับคุณผู้ชมครับ เบาหวานชนิดที่สองนะครับก็คือเบาหวานชนิดที่ตับอ่อนของเราอะครับมันอ่อนล้าเนื่องจากการใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมของกลุ่มคนนั้นนะครับ
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงในการใช้ชีวิตครับแม่คำว่าหนักหน่วงนี่หมายถึงว่าการทำงานก็หนักแล้วตกเย็นมายังต้องฉลองกับเพื่อน
มันก็หนัก
เศร้าเศร้าก็ฉลองฉลองก็เศร้าแม่แล้วก็
อืม
ดีใจ ถูกหวยอย่างนี้อ่าก็ต้องฉลองอีก
อืมก็ฉลอง คือไม่คือจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราเนี่ยกินตลอดเวลาบางคนอย่างน้องแจนพูดนี่คือพูดไปในเขตผู้ชายก็จะชอบฉลองกันไม่ว่าจะดีใจเสียใจเจอเพื่อนก็ฉลองแต่จริงๆแล้ว
ครับ ครับ ครับผม อืมฉลองแหละฉลองแหลกนะครับ
การที่เรากินข้าวเสียใจอกหักก็กินผู้หญิงจะเป็นส่วนใหญ่จะกินอาหารเศร้าเสียใจคือกินกินกินนี้ร่างกายเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันก็เลยจะทำงานหนักหมายความว่าตับเนี่ยมันต้องผลิตอินซูลินขึ้นมากขึ้นมากเพื่อให้เก็บพาน้ำตาลพวกนั้นนะเอาไปเป็นพลังงานทีนี้มันทำแบบนี้มาหลายๆปีมันก็เลยทำให้เสื่อม
อืม ครับ ใช่ อื ม
ทำให้เสื่อมได้ค่ะ
ครับก็คือแบบตับอ่อนมันทำงานหนักมากจริงๆเอ๊ะตับอ่อนบอกเอะอะก็ฉลองฉลองไม่ปรึกษากันเลย
ทำงานหนักเกินไปแล้วก็หนักหลายปีด้วย ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเราเราต้องปรับนะคะอันนี้เรารู้ทันแล้วเราก็ต้องปรับนะคะมาต่อกันเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เบาหวานอีกชนิดหนึ่งอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นนะคะก็คือเป็นในขณะที่เราตั้งครรภ์ค่ะสืบเนื่องจากฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม เหมือนเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำว่าจะมีผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้หนึ่งในเจ็ดคนนะครับอีกยี่สิบสี่ปีข้างหน้า
หนึ่งใน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็ถ้าเรารู้เท่าทันเราก็จะไม่เป็นเพราะฉะนั้นพอรู้ว่าตั้งครรภ์เรารีบไปฝากครรภ์นะคะเพื่อให้คุณหมอได้ดูแลเราอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็
ครับ ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะญาติญาติอย่าเที่ยวไปโทษว่าที่เขาเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์บางคนเข้าใจผิดคิดว่าเขากินมากเขากินมากคือเขาหิวกินมากจริงๆกินมากไม่ได้เป็นสาเหตุของการเป็นเบาหวานนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะมันเป็นเพราะว่าฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงมันไปทำให้ภูมิคุ้มกันบางอย่างในที่จะผลิตอินซูลินเนี่ยมันลดลงไปเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราดูแลตัวเองดีเมื่อคลอดแล้วมันจะหายไปเองค่ะเราจะเห็นได้ว่าทุกๆอย่างที่
กินหวานอืม กินหวานนู่นนี่นั่น ครับ ครับ
ทุกชนิดของโรคเบาหวานเนี่ยมันสามารถดูแลตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าโอ้ยตายแล้วจะต้องตกอกตกใจจนเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นช่วงหน้านะคะเราก็จะมาดูกันว่า
ครับ
เป็นคำถามยอดฮิตเลยว่า
ครับผม
เราจะไม่เป็นเบาหวานได้ไหมในชาติอันนี้ช่วงหน้าเดี๋ยวให้น้องแจนมาตอบนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับน่าสนใจช่วงต่อไป
น่าสนใจมากค่ะเป็นไฮไลท์ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงว่า เราจะไม่เป็นเบาหวานได้ไหมใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะเป็นคำถามที่ไฮไลท์ค่ะ
ซึ่ง ใช่ครับแล้วซึ่งผมไปหาความรู้มาแล้วครับว่าจริงๆคนเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเบาหวานได้หมดเลยครับ
อืม ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ากลุ่มเบาหวานแฝงครับแม่
ใช่ใช่
เบาหวานแฝงนี่ก็คือว่าคนที่มีโอกาสจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วแต่ไม่รู้ตัว
อืม อืม ใช่ค่ะ
ก็ยังใช้ชีวิตแบบ hardcore เหมือนเดิมอย่างที่ผมกล่าวไว้ช่วงเบรกสองนะครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราไปหาหมอสังเกตไหมที่หมอบอกว่าเฮ้ยคุณต้องคุม
ครับ ใช่ครับ ระดับน้ำตาลเออ
อาหารแล้วนะคุณต้องคุมอาหารแล้วนะเพราะว่าเนี่ยคุณมีน้ำ
น้ำตาลเริ่มสูงเออ
น้ำตาลปริ่มแล้วก็คือเกินเกินร้อยเกินร้อยสิบ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คือเกินหลักร้อยขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงร้อยยี่สิบหกเนี่ยเขาเรียกว่าเกือบจะเป็น
ครับ ใช่ครับแต่ทางที่ดีแล้วมันมีวิธีการป้องกันครับ
อืม ใช่ค่ะก็คือ
โดยที่เรา ดูแลตัวเองดีๆนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารแต่ที่มีคุณค่าและประโยชน์
เอาแบบนี้ถ้าพูดแบบนี้ผู้ชมอาจจะฟังแล้วอ๋อรู้สึกสับสนรู้สึกสับสนน้องแจนสมมุติว่าคุณหมอบอกว่าสมมุติวันนี้เราอยากรู้ไหมว่า
ชิวๆเหมือนเดิม ครับ อืม
เราจะป้องกันการที่จะเกิดเบาหวานไปในอนาคตได้ยังไง
อย่างไรอะครับ
อย่างแรกเลย
อย่างแรกเลยนะครับขั้นแรกไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอก่อนดีกว่าครับเพราะบางคนอาจจะเป็นโรคอื่นๆที่ตัวเองไม่รู้ตัวมาก่อน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่สำคัญมาก
แล้วมันอาจจะไปมีผลเกี่ยวกับตับอ่อนเรา
ใช่ถูก
ที่ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้
ใช่บางอย่างก็คือบางคนรักษาอีกโรคหนึ่งแล้วกินยาอีกอย่างหนึ่งมันทำให้
ครับ อ่ามันก็ไม่ตรงโรค
มันทำให้ไปทำลายตับ
ครับ
แต่คนเราไม่รู้ไงคะเพราะฉะนั้นเราควรไปหาหมอจะดีกว่าไปตรวจก่อนเลยว่าเรานี่มีเข้าเข้าข่ายหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ ครับ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองเลยครับง่ายๆเลยครับหาเวลาสักนิดเวลาว่างหรือหลังจากเลิกงานนะครับไปออกกำลังกายครับแม่
ใช่ใช่
ซึ่งเราออกกำลังกายกันทุกวันนะครับวันละวันละสิบห้านาทีเองครับผมว่าถือว่าก็ได้ออกกำลังกายนะครับ
ใช่ค่ะ เรา คือ ให้ให้ได้เหงื่อออกบ้างเพื่อให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นเพราะการที่ทำให้เหงื่อออกเนี่ยมันจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเรากลับกลับสู่สมดุลเหมือนเดิมนะคะถ้ายังไงก็หาเวลาออกไปออกกำลังกายนะคะอ่า
ครับ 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 ฝากอีกข้อหนึ่งครับแม่ฝากอีกข้อนึงครับก็คือช่วยลดละเลิกพวก
อ่าได้ค่ะ
เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าอาหารเค็มมันหวานอาจจะเลิกไม่ได้แต่ค่อยๆลดก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะอาหารฟาสต์ฟู้ดเดี๋ยวนี้นะคะทานได้ค่ะแต่ว่าอย่าทานเป็นนิสัยนะคะเพราะว่าถ้าทานเป็นนิสัยตับเราเหมือนเดิมค่ะทำงานหนักเหมือนเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัวกว่าเราจะรู้ตัวมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้และกราฟิกสวยๆคงจะทำให้ท่านผู้ชมรู้จักในการดูแลตัวเองสำหรับผู้ที่ยังไม่ป่วยแล้วก็สำหรับผู้ที่ป่วยแล้วหรือว่าญาติเป็นเบาหวานไปแล้วเพียงแค่เราควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือใกล้เคียงปกติเราก็จะกลายเป็นคนปกติเหมือนเดิมค่ะ
ครับ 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 ครับผม ครับคุณผู้ชมครับถ้าหากท่านใดมีมีข้อสงสัยหรืออยากจะปรึกษาเรานะครับแม่อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องต่างๆนะครับสามารถโทรเข้ามาได้นะครับเบอร์ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ
เราสองคนยินดีตอบคำถามนะคะ
ครับและสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครับแม่สัปดาห์หน้านั้นเราจะเอาข้อมูลสาระสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นโปรดติดตามเราด้วยนะครับและวันนี้เราต้องขอขอบคุณเลยนะครับร้านกาแฟชาวดอยนะครับสาขาสี่แยกวรเชษฐ์นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆให้เราถ่ายทำรายการวันนี้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะโปรดติดตามรายการของเราได้ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ